สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ <coughs> วันนี้ก็มาเปิดไมค์ครั้งแรกเลย เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยเปิดตั้งแต่ปีที่แล้วนะ และนี่คือรถบัคที่ทำคลิป แล้วทำไมถึงมาเปิดหรอ ก็เพราะว่าฉลอง 400 วิวไง เลยก็มาเปิดไมค์ สำหรับรถคันนี้ทำยอดวิวพอก็เยอะอยู่นะ100 กว่าวิว แล้วไม่ได้นั่งปั๊มด้วย ไป test ความเร็วกันเลย มา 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 ขอปรับเป็นด้านในนะเพราะว่าเสียงมันดัง ไปดูกัน ถามว่าทำไมไม่เหยียบเต็ม เพราะถ้าเหยียบเต็มมันจะหยุดไม่ได้ เพราะมันเป็นรถบัคเนาะ 4,000 แล้ว จากตอนนั้นที่รถบัควิ่งความเร็ว1 ล้านก็ถามว่าใช้เวลานานไหม ใช้เวลาโคตรนานเลย เฮ้ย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  ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตอนนี้ความเร็วจะหมื่นแล้วความเร็วเอื้อ ความเร็วใกล้หมื่นแล้ว หมื่นแล้วหมื่นแล้วหมื่นแล้ว มาดูกันว่าจะแรงแค่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบรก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  ความเร็วมันค่อยๆลดนะตอนเนี้ย ไป พยายามประคองรถ พยายามประคองรถอยู่นะ เพราะว่ามันประคองยาก เรียบร้อย เรียบร้อยเลย เสียงเบาๆ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าสู้เสียงไม่ไหว เหนื่อย ไอ้โคตรแรง ความเร็ว2,000 ตอนนี้ความ เอ้ยเอ้ยอ่ะ นั่นไง ตกแมป ความเร็ว900 800 คันนี้เป็นรถสเต็ป414นะ คันนี้เป็นรถสเต็ป1414แต่ไม่น่าจะใช่สเต็ปนะ น่าจะเป็นรถบัคมากกว่า เดี๋ยวออกไปให้ดู นี่โคตรแรงเบรกไม่ทันเลย นี่ ตรงนี้เป็น414 2254แล้วก็ แรง torque อยู่ที่1,000นิวตันเมตรมั้งนะ แล้วก็ เครื่องไม่ต้องอัปเกรด นะ เครื่องไม่ต้องอัปเกรด แล้วมีคนถามมาว่า และมีคนถามมาว่าทำไม่ได้ ก็คือจะต้องไปโหลดเวอร์ชั่นเก่าก่อน ก็คือเวอร์ชั่นเก่าเนี่ย ก็คือจะต้องไปหารถคันหนึ่งพอดาวน์โหลดเวอร์ชันเก่ามาแล้ว เลือกเป็นเวอร์ชัน Pro ไปหา อันดับที่หนึ่งเลย ไปหารถ แล้วอันดับที่สองนั่นก็คือ save โดยใช้อีเมล นี่ ไม่ต้องใช้อีเมลของตัวเองที่ใช้ปัจจุบันก็คือให้ทำการปลอมอีเมลเลย จะใส่เป็นชื่ออีเมลอะไรก็ได้ แต่ขอแค่ว่าเป็น @gmail.com โอเคไหม ยังกดรับไม่ได้ โอเค มาต่อกัน เดี๋ยวเราจะไปดันทางยาวกับเขากันนะ ที่ด่านไฮเวย์ มาดูว่าใครจะชนะ คนที่ดันทางยาวกันส่วนใหญ่เป็นแก๊งรถสเต็ปนะ ไม่มีแก๊งรถบัสกันเลย เขากำลังกลับไปกัน โอเค ไปไปไปเดี๋ยวเราไปกับเขาบ้าง มันขับยากนะเนี่ย รถสเต็ปมานะ เอ้ยเฮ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 ้ยเรียบร้อย เขาดันทางโลกันแล้วเนี่ย มั้งเนี่ย ไป เดี๋ยวเราไปกับเขาบ้าง 4,000เบรกเบรกจ้าเบรกเบรก ก็เนี่ยแหละรถสเต็ปรถบัสก็เจออย่างนี้แหละ มาเดี๋ยวเรามาดันทางยาวกับเขาบ้าง เบรกสิจ้า เบรก เฮ้ย อ้าวบักอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย เบรก โอเค ไปไปไปเร็ว เดี๋ยวเขาดันทางยาวกันก่อน ไปอีกสิ เฮ้ยเขาดันแล้วเขาดันกันแล้ว ไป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  เราจะไม่ยอมแพ้ มาดูกันว่าใครจะแรงที่สุด ตอนนี้เราออกตัวที่หลังนะ เพราะล้อเราฟรี นี่แซง GTR แซง GTR แล้ว แซงใครบ้าง แซงใคร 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 แซง เรียบร้อย อ้าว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  แล้วก็พังก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนแซง มีคนแซง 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 ไปเร็วเร็ว เอื้อ ชน อีกรอบ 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 เอ้ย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  เฮ้ย ไป ความเร็ว 5,700 ตอนนี้ความเร็วลดลงแล้ว ลดลงแล้ว ลดลงแล้ว ความเร็วเริ่มลดลงแล้ว รถสายนี่ไม่ใช่อะไรนะ เป็นปกติเพราะว่าล้อฟรี นั่นแหละประเด็น เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขอไปปรับแต่งช่วงล่างก่อนดีกว่า ไม่ต้องแปลกนะว่าทำไมมันแรงขนาดนี้ เล่นใน iPad เรียบร้อยชนเสาไปรอบหนึ่ง เมื่อกี้ขับรถชนเสา โอ้โห <laughs> เมื่อกี้ชนเสาตรงนี้เรียบร้อยเลย ขอปรับช่วงล่างให้มันต่ำที่สุดก่อน ปรับให้ต่ำที่สุดเลย อันนี้คือ ถ่วงปรับให้ต่ำที่สุด ออฟเซ็ตยืดออกมา เรียบร้อย โอเค กลายเป็นฟอร์มูล่าวันซะแล้ว <laughs> มา ลองอีกรอบ ลองอีกรอบ เอาสตาร์ทสิ เฮ้ย สะพานจากไหนวะเนี่ย เอ้า มาเกิดในเมือง city ได้ไง car parking นี่แปลกๆนะ ไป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  อีกรอบ อีกรอบ มาทดสอบความเร็วกัน ณ ตอนนี้ความเร็ว 2,000 ไปแล้ว เลขไมล์นะ เลี้ยวแทบไม่ไปเลยอะ ความเร็วลดลงแล้ว เอ้ยเอ้ย อ้าว ไป เดี๋ยวเรามาดูแมปกันก่อน โอเค เดี๋ยวเราค่อยๆไต่ไป เพิ่มเป็นเกียร์ 6 เลย ไป พอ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  เอาเขาดันทางยาวกันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาดันทางยาวกันแล้ว หรือเปล่าวะ อ้าว หรือเปล่า หรือเปล่า จะไปไหนวะ ไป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  ดันโลกับเขาบ้าง เอ้ย รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง เฮ้ย ใส่เกียร์พีก่อน ใส่เกียร์พี ไม่ใช่เดินหน้า เกลียดรถบัสก็ตรงนี้แหละมันหยุดความเร็วไม่ได้ สิ่งตรงนี้แหละที่โคตรเกลียดเลย เฮ้ย เดี๋ยวเราค่อยๆแตะไป คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะยาวหรือจะสั้นนะ แต่รู้แค่ว่าอ่านมาเกือบๆ8 นาทีแล้ว เดี๋ยวเราค่อยๆไป ค่อยๆไป ไม่ไป ไม่ค่อยๆไปแล้ว ใส่เกียร์พีเลย รู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เอ้ย เกลียดรถบัสว่ะ มาเดี๋ยวเรามารอคนดันทางดูกัน คลิปนี้ขอไม่ตัดต่อหรือกันนะ นี่เร่งเครื่องโชว์ โอ้โห หน้าอย่างยุบ เฮ้ยเฮ้ยเกือบใส่เกียร์แล้ว เฮ้ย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  ไม่น่าพลาดเลย ไอ้ผ่า ถอยหลัง ถอยหลัง เบรกครับเบรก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  เฮ้ย เกลียดอีรถบัสว่ะ ดูมัน ว่าแล้ว ว่าแล้ว เฮ้ย เกลียดรถบัส เกลียดรถบัสก็อย่างนี้แหละ หยุดไม่ได้ โคตรเกลียดเลย เอ้ย รถลากมาแข่งด้วยเหรอ เฮ้ย พูดตรงๆนะ เหนื่อย กว่าจะได้นะโอ๊ย อยากจะตก เหนื่อยว่ะ เฮ้ย สองแล้ว เร็วใส่ ไอ้รถบักบ้านี่ โอ้ ไปทุกคน ไปไป รถบัสนี่มันควบคุมยากนะ นี่ไม่ได้เหยียบคันเร่งนะ มันไปเรื่อยๆของมันเลย แซงเต้าหู้แล้ว แซง EK9 แล้ว ซึ่งรถที่เหลือนะมันคือรถบัสนะ บอกก่อน มันคือรถบัส เอ้ย ไม่ใช่รถบัสสิ มันคือรถสเต็ป แต่ว่าตอนนี้เราบังคับรถไม่อยู่แล้ว บังคับไม่อยู่แล้ว เรียบร้อย เค เอ้ย เขาไปรอกันแล้วอะไปไปไปกลับไป อัดสักรอบไหม อ่ะ อัดแค่นี้ก็พอ เดี๋ยวเกิดเรื่อง ตอนนี้ความเร็วลดลงแล้ว ไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าอันนี้ เพราะว่าเรากดนิดเดียว อ่ะ ต่อ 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 ไป ตอนขับรถขอไม่พูดเยอะแล้วกันนะ เพราะว่าเหนื่อย ตอนนี้ความเร็ว 400 กว่า ก็ขับไปอย่างนี้แหละ เขาไปรอกันยังเนี่ย เอ้ย เขาไปรอกันแล้ว โอเค เบรกจ้า เบรก เบรกจ้า ค่อยๆไป ไม่ต้องรีบ เพราะว่าเดี๋ยวเป็นเรื่อง เอ้ย เดี๋ยวเราไปแข่งกับแมคลาเรนดีกว่า รถบ้านแข่งกับแมคลาเรน เพราะมันคือรถบัค เอ้า What หวัดดีเต้าหู้ เอ้ย 414 อีกแล้ว คันนี้ก็ 414 นะ เฮ้ย ใครพิมพ์ว่า 1 วะ 2 3 โอ้ย ดันแข่งกันแค่ 2 คนเอง เอ้ย หรือว่าเขาดันกันทางนู้นวะ อ๋อ เขาดันกันทางนู้น ไอเราก็รอตั้งนาน โอเค เข้าใจแล้ว บีบแตร บีบแตร อ้าว เต้าหู้ เต้าหู้ 414 เออ คันนี้ รถบัสคันนี้ นี่ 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 เต้าหู้คันนี้ 414 414 มา ก็คือรถสเต็ปนั่นแหละ คันนี้รถสเต็ปแต่ คันนี้รถสเต็ปแต่สู้รถบัสไม่ได้หรอก เพราะรถบัสโคตรแรง รถบัสอะไรวะ รถบัสสิ เออ แปลกๆเนาะ แหม มีเบิ้ลเครื่องใส่เราด้วย อะไรวะเนี่ย มาสเตอร์ มาสเตอร์กันคากันอะไรของมัน เฮ้ย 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 รถลาก รถลาก รถลากนี่มันไม่สามารถทะลุ รถลากนี่มันไม่สามารถทะลุ เฮ้ย เขาไปกันแล้ว ไป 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 ความเร็ว 1000 เอ๊ะแซงเต้าหู้แล้วเฮ้ยเสียงอะไร ไป ความเร็ว 5,000 6,000 แต่ที่จริงความเร็วน่าจะแค่1,000นะอันนี้มันที่ใหม่อะ ตอนนี้ความเร็วลดลงแล้วใส่เกียร์พีไว้ก่อนใส่เกียร์พีไว้ก่อน ใส่เกียร์พีไว้ก่อนเบรกด้วยเบรกมือด้วย โอ้ my god เฮ้ยโอเคหายแล้ว เขาจะมาดันทางรูน่าจะกันตรงนี้แหละ ไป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  เอ้ย มีน้องคนหนึ่งบอกว่าให้ลงรถให้ลงรถล็อกรถแล้วก็ขึ้นรถแล้วเครื่องมันจะดับเองซึ่งมันก็เป็นจริงนะแต่ว่าลงรถไม่ได้ นั่นแหละประเด็น414ก็414อยู่แล้วแหละ อันนี้479อ่ะอันนี้น่าจะไม่ใช่รถบัคแล้วเอ้ยไม่แน่ใจใช่รถสเต็ปนะ416ก็มา416ก็มา อันนี้ก็414รถเราก็414เอ้ยใส่เกียร์ดีสิ มา ดันทางรูกัน3 2 2ย่าง2 1ไปจ้า เราออกตัวแพ้นะแต่ว่ารอบปลายกินขาดแน่นอนเอ้ยแซง EK แล้วเต้าหู้แซงแล้ว เต้าหู้เฮ้ยเฮ้ยคนนั้น แซงเรียบร้อยเจอรถบัสเราเข้าไป <laughs> นี่ แรงมาก เรียบ เบรกเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน เบรกเบรกมือ เบรกทั้งสองอย่าง เอ้ยเบรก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  โอเค มาเดี๋ยวเราไปรอกัน เฮ้ย1แล้วเหรออ๋อยัง ขอออกเกมก่อน คือมันทนไม่ไหว เกลียดรถบัสก็ตรงนี้แหละ มันหยุดไม่ได้ เบรกไม่ได้ อะไรต่างๆนานาไม่ได้ สิ่งที่โคตรเกลียดรถบัสเลยนะ คือตรงนี้แหละ เหนื่อยใจว่ะ เฮ้ย 3แล้วเหรอ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว ไป น่าจะคนเดียวกันนะ น่าจะคนเดียวกัน อ่ะ ค่อยๆแตะไปอย่างนี้กัน ค่อยๆแตะไป เฮ้ย เขาแข่งกันหมดแล้วว่า ไป ไม่เป็นไรหรอก ค่อยๆแตะไป เฮ้ย เกิน เยสซื้อ มา เดี๋ยวเรามาจอดรอคนอื่นเขาแข่งกันก่อน คลิปนี้ขอไม่ตัดต่อแล้วกันนะ เพราะว่าเหนื่อย อ่ะ โอเค รอ เฮ้ย กลับมากันแล้ว 2 คน แต่ทำไมเราไม่เห็น เอ้ย กลับมาแล้ว กลับมากันแล้ว บั๊กบอกว่านะ บั๊กหรือเปล่าหรือสเต็ป อะไรน่ะ อ๋อ ก็รถบั๊กไง หยุดไม่ได้ ต้องขับวนอยู่อย่างนั้นนะจนกว่าความเร็วจะหยุด เฮ้ย น่าสงสาร แต่เราน่าสงสารกว่า เพราะว่าเราวิ่งเป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้าน รถคันนี้รถบัสนะ คิดจะแข่ง คิดจะดันทางโลเหรอ คันนี้รถบัสจริงนะ รถบัสจริง รถบัสจริงคันนี้ วิ่ง 6,000 น่ะ คิดดูดิ เดี๋ยวเจอแน่รอบปลายอ่ะ เดี๋ยวจะช้อนปลายให้ดู <laughs> นะตอน รู้ไหมอะว่าเราได้ออกคลิป จริง เราอะได้ออกคลิป จริง ตอนนี้อัดคลิปอยู่ มารอคนอื่นกลับมากัน เอ้ยกลับมากันแล้ว นี่สี่คนนี้กลับมากันแล้ว รอคนอื่นก่อนนะ เอ้ยใจเย็นเต้าหู้ใจเย็นเต้าหู้ แรงเกิน สองคันเนี้ย แต่ว่าสู้เราไม่ได้หรอก <laughs> ฮ่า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  เอ้ยเฮ้ยฮอนด้าคันนี้ก็กลับมา มากันนะจ๊ะ ไป รอ3 2 1มายัง414กันหมดเลย <laughs> ใครเบิ้ลเครื่องโชว์เนี่ย มาบวกแล้วบวกแล้ว3 2ยัง2แล้ว2แล้ว1 1 1 1 1 1 1ออกตัว ไป ไปไป บังคับรถให้อยู่ก่อนเหอะเราเนี่ย บังคับรถไม่อยู่ แซงแซงเรียบร้อยรถบัสวิ่งแซงแล้วเอ้ยเอ้ย เอ้ยไปดีๆสิ นี่เกลียดรถบัสตรงนี้มันหยุดไม่ได้ แล้วคิดผิดวะเนี่ยที่มาเปิดอันเนี้ย ที่มาโหลดต่ำเนี่ยน่าจะคิดผิดนะเฮ้ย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  โอ้โหความเร็ว 14,000 15,000 15,000ใจเย็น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  ออกเลย โอเค หารถก่อน วันนี้เราจะทำ2คอนเทนต์นั้นนั่นก็คือคอนเทนต์รถบัสแล้วก็คอนเทนต์ขายรถ GTR คันนี้วิ่ง600เลยนะวิ่ง600แล้วก็เป็นเกียร์ตามเมื่อกี้ก็ไปหยุดคลิปเอากันคันนี้ขายไม่แพงขายแค่1 บาท มาดูสิว่ารถแค่1 บาทจะมีใครซื้อหรือเปล่ารถแรงด้วยนะวิ่ง600ก็วิ่งพอๆกับสเต็ป ลองอัดดูตรงนี้ก็ได้ มาถูกทางไหมเนี่ย รอบปลายได้610เลยนะคันนี้โหดอยู่นะใครได้ อย่าพึ่งชนสิจะเอาไปขายคนอื่น ไปไปไป ชุดแต่งก็เป็นคาร์บอนด้วย ไป เฮ้ย มีคนมาแข่งกันตรงเนี้ย มาจ้ะ ใครทำรถเปื้อนสนิมมาเนี่ย ไม่น่าจะใช่ช่องโคเดล่านะ ไป ขายรถ 1 บาท จัดไปสิ เขียนว่าวิ่ง 610 วิ่ง 610 เสร็จสิ้น โอเค 1 บาท 1 <laughs> บาท มีใครจะซื้อหรือเปล่า เอ้ย ซื้อแล้ว ซื้อแล้ว ใครนะ ใครซื้อรถ ไป อยากขาย EK นะ แต่ขายไม่ได้ โอเค ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้หรือกันนะ